เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการปั๊มผมยอดไลค์อิโมจิ Facebook กันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวมาทำตามผมกันได้ง่ายๆเลยเนาะก็ก่อนอื่นนะครับผมเรากดเข้ามาที่ Google แบบนี้เนาะแล้วก็มาพิมพ์ค้นหาที่ตรงนี้ตามผมไปนะครับว่า hmmdollar.com แบบนี้เนาะก็พิมพ์ไปนะครับผม แล้วพอเราพิมพ์ค้นหาตามมาได้แล้วแบบนี้นะผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์เป็นแบบนี้เลยเนาะอ้าวแล้วในเว็บไซต์ก็จะมีให้เราได้ลงชื่อใช้งานกับสมัครสมาชิกด้วยนะครับผมใครที่ไม่มีสมาชิกก็เรากดสมัครกันไปได้เลยเนาะ พอเรากดสมัครมาแล้วผมในหน้าต่างก็ได้มีเรื่องกรอกชื่อผู้ใช้งานนะผมอีเมลรหัสผ่านอะไรแบบนี้เนาะติ๊กตรงนี้ไปเพื่อเป็นการยืนยันนะผมกดสมัครไปเนาะเพียงเท่านี้ง่ายๆก็เป็นการสมัครได้เป็นที่เรียบร้อยเลยผมสำหรับใครที่อยากใครที่ไม่มีสมาชิกเนาะหรือใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วผมเลยไม่ต้องลงชื่อใช้จะลงชื่อใช้งานนะผมก็กดลงชื่อใช้งานที่ตรงด้านนี้กันไปได้เลยผมเรากดกันไปเนาะ แล้วพอเรากดสมัครพอเรากดลงชื่อใช้งานนะผมเรากดที่ตรงนี้กันต่อนะผม พอเรากดลงชื่อใช้งานมาหรือสมัครสมาชิกมาผมในหน้าต่างแรกของเว็บก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะผมก็เรากดเข้าไปกันได้ผมที่หน้าต่างแรกเนาะพอเราเข้ามาที่หน้าต่างแรกของเว็บแล้วก็จะมีหมวดหมู่และบริการให้กับเราได้สามารถเลือกทำการกันแล้วผมก็จะมียอดเงินในส่วนตรงนี้เพื่อเราได้มาทำการกันได้ด้วยเนาะหรือใครที่ไม่มียอดเงินในส่วนตรงนี้จะทำการเติมเงินนะครับผมก็เรากดมาเติมเงินที่ตรงนี้ได้ผมจะเข้ามาเติมเงินเนาะเรากดมาที่หน้าต่างการเติมเงินแล้วผมหน้าต่างการเติมเงินก็เป็นแบบนี้เลยเนาะให้กับเราได้สามารถมาทำการเติมเงินกันได้เนาะก็จะมีผมช่องทางการเติมเงินที่อยู่ตรงด้านนี้ด้วยนะผมให้กับเราได้สามารถกดดูผมเพื่อดูช่องทางการเติมเงินได้เนาะเราก็กดดูได้ผม ช่องทางการเติมเงินเนาะผมก็มีเราได้เลือกเติมเงินกันได้ด้วยผมสี่ช่องทางแบบนี้เลยเนาะแต่มีทั้งสแกน QR Code ผม True Money Wallet เนาะ Cryptocurrency Perfect Money อะไรแบบนี้ผมสี่ช่องทางให้กับเราได้สามารถทำการเลือกเติมเงินกันได้ด้วยเนาะสนใจสะดวกช่องทางไหนของในสี่ช่องทางนี้เราก็สามารถเลือกทำการเติมเงินเพื่อมาทำการเว็บไซต์กันได้เลยเนาะ ก็เพียงเท่านี้เลยผมสำหรับการเติมเงินเนาะแล้วพอเราเติมเงินไปได้แล้วนะครับผมเราก็กลับมาที่หน้าเดิมของเรากันได้เลยผมเรากดกันมากันเนาะ เรากลับกันมาที่หน้าเดิมของเรากันแล้วทีนี้เราก็มาเลือกหมวดหมู่และบริการที่เราต้องการจะทำการกันนะผมเรากดเลือกไปที่หมวดหมู่เนาะเรากดไปที่หมวดหมู่แล้วหมวดหมู่ก็เป็นบริการให้กับเราได้เลือกทำการกันแล้วผมเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยเนาะเราจะทำการอะไรเราก็เลือกไปได้เลยผมในส่วนหน้าต่างตรงหมวดหมู่เนาะ ผมปั๊มยอดไลค์อีโมจิโพสเฟซบุ๊กก็อยู่ตรงนี้เลยแล้วผมกดเลือกไปแล้วพอเราเลือกหมวดหมู่ไปได้แล้วก็มีบริการให้กับเราได้ไปเลือกกันต่อผมเราก็ไปเลือกกันดูเนาะแต่ผมก็จะให้เลือกอีโมจิของโพสแล้วผมที่เราจะปั๊มเนาะผมจะเลือกเป็นหัวใจแล้วผมก็เลือกเป็นอันนี้อยู่เลยแล้วกันนะผมปั๊มหัวใจเนาะ แล้วพอเราเลือกไปได้ผมก็จะมีคำอธิบายเครื่องบอกเราแบบนี้ด้วยผมเราอ่านเขาจะเพิ่มเติมกันได้เนาะเป็นแบบนี้เนาะผมหรือว่าผมที่ใครที่เข้าใจอยู่แล้วเนาะเราจะเลือกหมวดหมู่และบริการตามผมมาแบบนี้แล้วผมเราก็กลับมาที่โพสเฟซบุ๊กของเราเนาะเพื่อมาทำการคัดลอกลิงก์นะผม แล้วพอเราได้ลิงก์โพสเฟซบุ๊กของเรามาแล้วทีนี้ก็ลิงก์มาวางแล้วก็พอเราวางลิงก์ไปได้แบบนี้แล้วเราก็ใส่จำนวนที่ต้องการจะปั๊มไปได้เลยผมใส่ไป แล้วพอใส่จำนวนจำนวนได้แล้วเราก็สั่งซื้อไปได้เลยผมก็ง่ายแค่นี้เองเนาะ แล้วพอเรากดสั่งซื้อไปนะครับผมคำสั่งซื้อเราก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกเราแบบนี้ด้วยนะผมตัวหนังสือสีเขียวแบบนี้เนาะก็ถือว่าสั่งซื้อเสร็จแล้วผมแล้วก็หลังจากการสั่งซื้อไปเนาะการสั่งซื้อเราก็จะเป็นออเดอร์เด้งไปที่ตรงนี้ด้วยนะครับผมเป็นประวัติการซื้อกับเราสามารถกดดูกันได้เนาะ เราเข้ามาดูที่ประวัติการซื้อผมประวัติการซื้อก็จะมีการแจ้งบอกสถานะรายละเอียดออเดอร์อะไรให้กับเราได้ดูกันได้ด้วยเนาะอย่างออเดอร์ที่ทำการไปสักครู่นี้ผมบอกเราดำเนินการแบบนี้ก็ให้เราไปก่อนสักครู่ไม่ต้องใจร้อนอะไรมากมายแล้วผมในระหว่างนี้เนาะหรือว่าเรารอกันอยู่เนาะผมแล้วเกิดสนใจบริการอะไรอื่นของในเว็บไซต์แล้วผมอยากจะดูบริการอะไรเป็นการฆ่าเวลารอเนาะเราก็สามารถกดมาดูที่ตรงนี้ก็ได้นะครับผมที่เขาบริการทั้งหมดเนาะเรากดเข้ามากันแล้วที่บริการทั้งหมดนะครับผมในหน้าต่างของตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะจะมีหมวดหมู่และบริการอะไรอื่นมากมายในเว็บไซต์กับเราได้สามารถกดเข้ามาดูกันได้ผมก็ยังจะมีรายละเอียดของบริการที่อยู่ด้านนี้นะครับผมให้กับเราได้กดดูเนาะสนใจบริการอันไหนสนใจบริการอะไรยังไงแล้วผมก็เข้ามาที่ตรงหน้าต่างนี้ผมแล้วก็มากดคลิกดูรายละเอียดที่อยู่ด้านนี้กันได้เลยเนาะครับผมหรือว่าใครในระหว่างนี้ที่เราดูอะไรกันอยู่ผมหรือว่าเรากลับไปดูที่ออเดอร์ของเราแล้วมันล่าช้าหรือเกิดมีปัญหาอะไรขัดข้องนะผมแล้วอยากจะแจ้งปัญหาแอดมินเนาะเราก็สามารถกดมาที่ตรงนี้กันได้นะผมมีคำว่าตั๋วเนาะเรากดกันมาได้เลยนะครับผมที่คำว่าตั๋วเนาะก็จะเป็นการแจ้งปัญหาแอดมินแบบนี้นะครับผมเราได้แจ้งปัญหาแอดมินได้เนาะก็เพียงแค่เรามาพิมพ์หัวข้ออะไรที่เราเกิดปัญหาแล้วผมพิมพ์ข้อความอะไรตรงนี้ถ้าเราจะแจ้งปัญหาเนาะผมพิมพ์ไปเสร็จแล้วทั้งหมดนี้ผมกดส่งตั๋วไปเพียงนี้ก็เป็นการแจ้งปัญหาให้กับแอดมินได้ไปที่เรียบร้อยแบบง่ายๆเลยนะผมสำหรับใครที่เกิดปัญหาเนาะผมก็ตามนี้เนาะ หรือว่าเรานะผมใช้งานไปก็ราบรื่นดีนะผมหรือว่าใครใช้งานไปแล้วก็ราบรื่นดีแล้วอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักให้เขามาใช้งานเว็บไซต์นี้ดูนะผมเราอยากจะลองแนะนำเนาะเราก็สามารถแนะนำเพื่อนกันได้ผมที่ตรงนี้เนาะเรากดมากันได้ลงที่เขาแนะนำเพื่อนเนาะ กดกันมาได้เลยครับผม แล้วพอเราเข้ามากันแล้วที่การแนะนำเพื่อนนะผมในหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นแบบนี้เลยเนาะเราได้สามารถเข้ามาแนะนำเพื่อนกันได้นะผมง่ายๆก็คือเราเข้ามาแล้วเราก็มากดคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงนี้นะผมไปส่งให้เพื่อนให้คนรู้จักนะผมเพื่อให้เพื่อนให้คนรู้จักเราเข้ามาที่ลิงก์แล้วก็เข้ามาในเว็บไซต์กันได้เลยผมเพื่อจะเข้ามาใช้งานหรือทำการกันเนาะ เราอยากจะแนะนำเพื่อนหรือคนรู้จักผมเพียงเข้ามาที่ตรงนี้มากดคัดลอกลิงก์ไปส่งแค่นั้นเองนะผมง่ายๆแค่นี้เองเนาะพอเราไปส่งลิงก์ให้เขาแล้วพอเพื่อนของคนรู้จักเราเห็นลิงก์แล้วกดเข้ามาในลิงก์มันก็จะเด้งเข้ามาในเว็บไซต์ทันทีแล้วผมเพื่อให้เข้ามาทำการสมัครหรือเข้ามาใช้งานเว็บไซต์กันได้ในทันทีเลยเนาะถ้ามีเพียงแต่นี้เลยผมสำหรับขั้นตอนการแนะนำเพื่อนเนาะเราก็ลองกลับไปดูผมที่ยอดโพสต์ยอดไลค์เมื่อกี้เฟซบุ๊กของเราผมว่าตอนนี้เป็นไงบ้างเนาะ ก็นี่เลยผมเราจะทำการสั่งซื้อไปแล้วนั่งรอสักครู่ผมตอนนี้ยอดไลค์โพสต์ Facebook ของเราอีโมจิผมก็ได้เพิ่มมาที่เรียบร้อยขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้แล้วเนาะก็ง่ายแค่นี้เองนะผมสำหรับขั้นตอนการทำเนาะใครอยากจะทำตามนะครับผมก็เข้ามาทำตามกันได้ง่ายเลยเนาะกับเว็บไซต์ hmm.com นะผมจะพิมพ์ค้นหาหรือกดเข้ามาในลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้ก็ได้เลยผมกับเว็บไซต์ ง่ายๆแบบนี้เนาะเข้ามาแล้วก็ทำตามได้ผมบอกไปแล้วผมทำตามเสร็จแล้วก็นั่งรอสักครู่แค่นี้นะผมไม่มีอะไรยากเลยเนาะแล้วผมเดี๋ยวยอดก็กำลังดำเนินการขึ้นให้หรือขึ้นให้ทันทีแค่นั้นนะผมไปแค่เรารอไปก่อนสักครู่ไม่ต้องใจร้อนเนาะ แล้วสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมก็ฝากกันไว้ในพื้นที่นี้เลยแล้วกันนะผมกับเว็บไซต์ hmm.com เนาะก็ขอบคุณนะครับ